ไม่ใช่หมา
คุณครับ หันหน้ามาหันหน้าคุยกันเถอะ
ไม่เจ็บหรอกไม่เป็นอะไรเลย หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว ไม่อยู่หรอก
ไป ไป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  กูเกลียดหน้ามึง ไม่แหมชีวิตมึงดินะ เนี่ยตูดก็ปอด รูปร่างก็ ตุ๊กแกโดนประตูหนีบ จิ้งเหลนที่อยู่ในดงในป่านั่นนะแม่
แหมมึ
เนี่ยรูปร่างมันน่ะเป็นกันเนี่ยหมาโดนรถทับ
งคิดว่ามึงสวยตายนะอีไฮยีน่า อีคอศอกหมา อีเล็บตีนกบ
ตีนกบก็มา
อีหมามแตก
มาเป็ดก็มา
อีหน้าปะบู
โอ้โห
หน้าเหมือนปลาดุกชนเขื่อนอีสบู่บูด อีลกแพะ
โอ้โห เจ็บปวดมากเลยเนี่ย เฮ้ยเจ๊ก็เลี้ยว ไอ้เจ๊เลี้ยว
มันไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิดหรอก ทำไมอ่ะจะเลี้ยวจะเล็กเล็กนะน้องลูกสองนะจ๊ะ
มึงไม่น่ามาคุยหรอกหมอช่วย
อ้าวเวลาผ่าคลอดหมอก็ต้องช่วยอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมอช่วยมึงทำอ่ะ
อืม จริงเหรอนะ
เรื่องจริง
ถึงว่า อีตอนลูกกูออกมามีกรรไกรผ่าตัดถือออกมาด้วย แสดงว่าหมอลืมไว้ในนั้น พอ
ทำไม
มึง มึงจะว่าอะไรมึงว่ามา มึงด่ามึงอยากด่าอะไรอ่ะ
กู ไม่อยากจะด่ามึงมากเลยมันออกไลฟ์สด
กูก็ไม่อยากด่ามึงหรอก
เด็กได้นั่งดูเนี่ย
เดี๋ยวเขาหาว่ากูหยาบกูอยากด่ามึงหรอกอ่ะมึงพูดมาอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกันบอกไม่รู้จะด่าเลยละ
อะไรนะ
มึงเชื่อกูไหมอันนี้กูพูดตรงๆบางทีนะ กูจะไม่ได้ยินนะเดี๋ยวนี้ หูกูน่ะ ไม่ค่อยได้ยินหรอกแล้วกูก็ไม่กล้าพูดไง เข้าใจไหม
มึงว่ามาอะไร
กู
ถอยไปเดี๋ยวไม่ได้ยิน
เดี๋ยวกูคิดก่อนมึงอยู่เนี่ยมึงอยู่ตรงนั้น
มึงจะด่าอะไรไอ้เจ๊กเลี้ยวอะไรอ่ะไอ้เจ๊กเลี้ยวอะไรอ่ะอะไรนะโอ้ยกระติบ
อะไรนะ
ปากว่าจะ
โอ้ ไอหอดช้ำ
ไอ้หอจามไอ้จอดมา อะไรอีก
ไปอยู่ก็กูคิดก่อน
มีอะไรพูดมา
คิดก่อน
มีอะไรพูดมา
เมียว
เอ้ไง นี่ไง ไอ้เจนเมียว มันหลุดมาแค่เมียวเดียว
เสียงใครวะ
อ่ะ ฮะ
เสียงใคร
อ๋อเสียงพายกระซิบ
อืมไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เนี่ยจะได้คุยกับเขาเนี่ย
หัวหน้ากระซิบให้มันด่าผมอ่ะ
เปล่าไม่ได้พูดอะไรเลย
มึงเนี่ย
ไอ้ดีของใคร
เบลนู่น
ขอบคุณครับ
เขามา
ไป
ยกลูกให้